ผมเชื่อว่า90%เวลาที่หลายๆคนพูดถึงนัดชิงชนะเลิศศึกเวิลด์คัพ 1966 ที่อังกฤษคว้าชัยชนะเหนือเยอรมันตะวันตก 4-2 พวกเขาจะนึกถึงแฮตทริกของเซอร์เจฟ เฮิร์สต์และข้อถกเถียงถึงหนึ่งในลูกยิงที่ตกลงว่าข้ามเส้นหรือว่าไม่ข้ามเส้น นั่นเป็นเรื่องปกติที่คนส่วนใหญ่จะนึกถึงอยู่แล้วครับ ซึ่งอาจจะตามมาด้วยช็อตชูถ้วยแชมป์โลกของกัปตันทีมอย่างบ๊อบบี้มัวร์ที่ฝังลึกอยู่ในความทรงจำของแฟนๆทุกคน แต่ไฮไลท์ในนัดชิงชนะเลิศบอลโลกปี 66 มันไม่ได้มีแค่นั้นครับ เพราะมันยังมีโมเมนต์เล็กๆ อีกโมเมนต์หนึ่งหลังสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาการแข่งขันที่ควรค่าแก่การพูดถึงเช่นกัน มันคือภาพที่คุณกำลังเห็นอยู่นี่แหละครับ Bobby Charlton และ Jack Charlton สองพี่น้องที่เป็นขุมกำลังสำคัญของทีมชาติอังกฤษ พวกเขาทรุดเข่าลงกับพื้นหญ้าที่สนามเวมบลีย์แล้วกอดกันอย่างชื่นมื่นกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพวกเขาเอง และยังคงเป็นประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทัพสิงโตคำรามตราบจนทุกวันนี้ ความรู้สึกต่างๆ พรั่งพรูเข้ามาจนน้ำตาของลูกผู้ชายต้องรวยริน พวกเขาเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดเยี่ยงวีรบุรุษ ก่อนจะแปรสภาพกลายเป็นร็อกสตาร์ทันทีที่ปรากฏตัวคู่กันบนรถเปิดประทุนโรลส์รอยที่แอชริงตัน โดยมีแฟนๆ มากรี๊ดส่งเสียงเชียร์เต็มท้องถนนระดับน้องๆเดอะบีทเทิล พวกเขายิ้มแย้มโบกมือให้กับประชาชนทุกคนอย่างมีความสุขในแบบที่ไม่เคยดูสนิทสนมกันขนาดนี้มาก่อน ทั้งหมดนี้มันควรจะเป็นจุดเริ่มต้นความทรงจำดีๆอีกมากมายของตระกูลชาลตันที่น่าจะต้องตามมาอีกเยอะแยะหลังจากนั้นครับ แต่ความจริงที่เกิดขึ้นมันกลับตรงกันข้ามทั้งหมด เพราะเราทุกคนแทบไม่ได้เห็นบ๊อบบี้และแจ็คกี้มองหน้ากันติดอีกเลย จนถึงขั้นที่สามารถใช้คำว่าเขม่นกันแบบยาวๆ และมันกินระยะเวลานานถึงราวๆ 42 ปี โดยมีชนวนแตกหักมาจากเรื่องของภรรยาและคุณแม่ของพวกเขาเอง เรื่องทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เราไปติดตามกันได้ในคลิปนี้ครับ บ๊อบบี้กับ Jack Charlton โตขึ้นมาจากครอบครัวชนชั้นแรงงานครับ แต่ความเจ๋งที่แตกต่างจากคนอื่นๆของทั้งคู่ก็คือพวกเขาได้รับการฝึกสอนการเล่นฟุตบอลจากคุณแม่ของพวกเขาเอง เธอเป็นอดีตนักกีฬาและชอบเตะฟุตบอลมาตลอด แถมยังมีดีกรีเป็นโค้ชให้กับทีมฟุตบอลโรงเรียนมาแล้วด้วยเช่นกัน แต่ถึงจะโตมาด้วยกันและฝึกฟุตบอลกับแม่มาด้วยกัน บ๊อบบี้และแจ็คกี้ก็เป็นพี่น้องที่มีบุคลิกและสไตล์การเล่นฟุตบอลที่แตกต่างกันสุดขั้วครับ พี่ใหญ่อย่างแจ็คกี้ที่แก่กว่าบ๊อบบี้2 ปีมีความเป็นนักเลง พูดเก่ง รูปร่างสูงใหญ่ พร้อมเข้าปะทะเสมอ เขาชอบออกไปใช้ชีวิตนอกบ้านและเล่นฟุตบอลหนักหน่วงในฐานะของกองหลัง ขณะที่บ๊อบบี้เป็นเด็กเงียบๆนิสัยเรียบร้อยเก็บเนื้อเก็บตัว ชอบอยู่บ้านกับแม่ ตัวเขาไม่ได้สูงมากมาย แต่ว่ามีพรสวรรค์การเล่นฟุตบอลแบบเหลือล้น โดดเด่นในตำแหน่งกองกลางตัวรุกจนถึงขั้นที่ถูกทีมยักษ์ใหญ่อย่าง Manchester United ดึงตัวไปปลุกปั้นตั้งแต่ตอนอายุ 15 ซึ่งถ้ามองในภาพรวมๆแล้ว บ๊อบบี้เป็นพ่อค้าแข้งดาวรุ่งที่เก่งกว่าแจ็คอย่างชัดเจนครับ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีทีมไหนสนใจดึงตัวแจ็คไปร่วมทัพนะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วลีดส์ยูไนเต็ดก็เคยรุกเข้าทาบทามแจ็คหลังจากที่บ๊อบบี้เพิ่งย้ายซบแมนยูไนเต็ดไม่นานเช่นกัน แต่เรื่องของเรื่องก็คือตอนนั้นแจ็คอยากช่วยเหลือพ่อทำงานหาเงินให้กับครอบครัวมากกว่า และนั่นทำให้เขาตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอของทัพยูงทองและไปทำงานเหมืองกับคุณพ่อแทน แต่พอทำไปแค่2สัปดาห์แจ็คก็ไม่ไหวครับ เขาไม่มีความสุขเลยสักนิด แล้วก็ตัดสินใจลาออกมาหางานใหม่โดยตั้งใจจะไปสมัครเป็นตำรวจ แต่พอแมวมองของลีดส์รู้ว่าแจ็คกำลังว่างงานอยู่ พวกเขาก็กลับมาตื้อให้แจ็คกลับไปเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่ง และนั่นคือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญที่แจ็คกี้จะต้องตัดสินใจครับว่าเขาจะเลือกเดินไปทางไหน เขาจะเลือกเป็นตำรวจ หรือเสี่ยงลองเป็นนักฟุตบอลอาชีพกันดูสักตั้ง แต่ก็อย่างที่เห็นเห็นกันครับ แจ็คตัดสินใจเลือกสู้กับเส้นทางอาชีพนักฟุตบอล และมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสุดๆฮะ Jack Charlton กลายเป็นตำนานของลีดส์ยุครุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์ซึ่งรู้จักกันในสมญานาม Dirty Leeds หรือว่าลีดส์จอมสกปรกของกุนซือดอนเรวี ที่เล่นฟุตบอลได้ดิบเถื่อนที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษ หากแต่ก็กวาดแชมป์มาครองเพียบเช่นกัน และนี่คือบ้านหลังเดียวที่ Jack Charlton ค้าแข้งให้ตลอดชีวิต และก็คือเหตุผลที่ทำให้เขาถูกเซอร์อัลฟ์แรมซีย์เรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษ ไปลุยศึกเวิลด์คัพ 1966 ประวัติอาชีพการค้าแข้งของ Jack Charlton จริงๆแล้วไม่ขี้เหร่เลยสักนิดครับ แต่มันกลับดูธรรมดาไปเลยเมื่อเทียบกับน้องชายของเขาอย่าง Bobby Charlton นั่นก็เพราะตำนานแข้งระดับพระกาฬของ Manchester United มีดีกรีเป็นถึงแข้งบอลลงดอร์ 1966 แถมยังเคยคว้าอันดับ 2 มาครองถึง 2 ครั้งในปี 67 และก็ 68 นี่มิไวต้องพูดถึงแชมป์ลีกกับปีศาจแดงอีก 3 ครั้ง FA คัพ 1 ครั้ง และยูโรเปียนคัพอีก 1 ชื่อของ Bobby Charlton คือชื่อในคลาสเดียวกับโคตรบอลขึ้นหิ้งในยุค 60 อย่างโยฮันครัฟ เปเล่ ยูเซบิโอ หรือจอร์จเบสอะไรแบบนั้นเลยนะครับ และเมื่อรวมกับบุคลิกความเป็นสุภาพบุรุษลูกหนังของเขาทั้งในและนอกสนาม ที่เรียกได้ว่าดีเลิศประหนึ่งพ่อพระในทุกๆด้าน นั่นก็ทำให้ Bobby Charlton กลายเป็นชื่อที่ได้รับความเคารพที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลไม่ว่าจะยุคสมัยไหน จริงๆแล้วทุกอย่างมันควรจะราบรื่นปกติดีครับ แต่จุดเริ่มต้นการแตกหักของสองพี่น้องคู่นี้ค่อยๆเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1961 ภายหลังจากที่ Bobby Charlton ตัดสินใจแต่งงานกับภรรยาของเขาที่ชื่อนอร์มาบอลส์ซึ่งตัวของ Jack Charlton ก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆเป็นการส่วนตัว แต่จุดที่ทำให้มีความตึงเครียดเกิดขึ้นก็คือปัญหาโลกแตกที่คนไทยอย่างเราจะเรียกกันว่า ปัญหาแม่ผัวลูกสะใภ้ครับ ความอลวนทั้งหมดเกิดขึ้นก่อนที่อังกฤษจะเป็นแชมป์โลกปี 66 ด้วยนะครับ นอร์มามีความสัมพันธ์ไม่กินเส้นแบบตึงเปรี้ยกับซิสซี่ คุณแม่ของพี่น้องตระกูลชาลตันอย่างชัดเจนตั้งแต่แรกเริ่ม ซึ่งเราไม่รู้หรอกครับว่าใครเริ่มก่อน หรือว่าใครเกลียดใครก่อน เอาเป็นว่าเขาไม่ชอบขี้หน้ากันอย่างรุนแรงแล้วกันครับ และนี่ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ได้รับการยืนยันจากปากของทั้งบ๊อบบี้และแจ็คกี้แล้วเรียบร้อยในอีกหลายๆ ปีถัดมา ซึ่งตอนแรกแจ็คก็พยายามไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยครับ แต่จุดเริ่มที่ทำให้แจ็คไม่พอใจบ๊อบบี้เอามากๆ ก็คือน้องชายคนเก่งคนนี้ของเขาเนี่ยไม่ยอมโผล่หน้ามาเยี่ยมหรือว่าดูแลคุณแม่เลยตั้งแต่ปี 1992 โดยเฉพาะช่วงที่ป่วย 1 ปีสุดท้ายก่อนเสียชีวิตเมื่อปี 1996 ที่บ๊อบบี้ก็ไม่เข้ามาให้กำลังใจคุณแม่เลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งตัวของแจ็คกี้นั้นมองว่าเหตุผลที่บ๊อบบี้ละเลยแม่ของตัวเองแบบจงใจ น่าจะมีเหตุผลมาจากภรรยาของเขาอย่างนอร์ม่านั่นเอง โดยถึงแม้ว่าทั้งคู่จะกลับมาเจอกันในงานศพและเป็นคนแบกโลงของคุณแม่ร่วมกัน แต่พวกเขาก็ยังไม่ยอมคุยกันอยู่ดี โดยเฉพาะทางฝั่งแจ็คที่โกรธถึงขั้นออกมาพูดตำหนิบ๊อบบี้เรื่องหมางเมินแม่ของตัวเองในสารคดีอัตชีวประวัติของเขาที่ชื่อ Finding Jack Charlton โดยบอกว่าบ๊อบบี้ถูกเมียของตัวเองอย่างนอร์ม่าควบคุมมากจนเกินไป หรือที่คนไทยชอบพูดแซะๆกันว่า กลัวเมียนั่นแหละครับ ซึ่งจริงๆแล้วการกลัวเมียมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรอกครับ แต่สิ่งที่ทำให้ Jack Charlton ไม่พอใจก็คือเขารู้สึกว่านอร์ม่ากีดกันไม่ให้บ๊อบบี้มาเจอกับแม่ของเขามากกว่า แต่การที่ Jack Charlton ออกมาสาวไส้น้องชายตัวเองผ่านสื่อแบบนี้ มันก็ย่อมทำให้ความสัมพันธ์ของพี่น้องคู่นี้เลวร้ายขึ้นครับ ซึ่งด้วยนิสัยเงียบๆไม่ชอบดราม่าวุ่นวายกับใครแบบบ๊อบบี้เนี่ยเขาก็เลือกที่จะเก็บตัวไม่ต่อความยาวสาวความยืดต่อครับ เพราะบ๊อบบี้เองก็มีนิสัยไม่ชอบพูดอะไรเยอะแยะ แต่เขาใช้หนังสือเขียนระบายมันได้นะครับ และนั่นก็เกิดขึ้นในปี 2007 ที่หนังสืออัตชีวประวัติของ Bobby Charlton วางขาย โดยมีใจความในตอนหนึ่งระบุว่า เขากับพี่ชายไม่เคยห่างเหินกันไปมากกว่าที่เป็นอยู่ในทุกๆวันนี้อีกแล้ว และเขาก็ไม่อยากรู้จักพี่ชายคนนี้ของเขาอีกต่อไป พร้อมกับกางแขนปกป้องนอร์มาภรรยาของเขาด้วยเช่นกัน โดยระบุว่า ภรรยาของเขาเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจแข็งแกร่งและก็ไม่ได้โง่ การที่แจ็คออกมาพูดอะไรแบบนี้ผ่านสื่อมันเป็นการกระทำอันน่าขายหน้าสิ้นดี มันไร้สาระ และคือการกระทำที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ ซึ่งเขาก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าแจ็คจะสาวไส้คนในครอบครัวผ่านสื่อแบบนี้ทำไม ทั้งหมดนี้มันก็ทำให้ดราม่าที่เหมือนจะจบลงไปแล้วกลายเป็นว่าถูกจุดไฟให้ลุกลามขึ้นไปอีกครับ แต่ก็คงอย่างที่หลายๆคนเคยพูดเอาไว้นั่นแหละครับ ความผูกพันทางสายเลือดบางครั้งมันก็ตัดกันไม่ขาด ขณะที่บางครั้งมันอาจจะเป็นแบบ Love and Hate หรือว่าทั้งรักทั้งเกลียดแบบแจ็คกี้กับบ๊อบบี้นั่นแหละครับ ผมว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีพี่น้องอยู่ในครอบครัว น่าจะเข้าใจสิ่งนี้เป็นอย่างดี บ๊อบบี้กับแจ็คกี้ยังมีโอกาสได้เจอกันบ้างตามงานต่างๆ อาทิเช่นเกมฟุตบอลการกุศล เรื่อยไปจนถึงงานศพของเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษแต่ละคนของทีมชุดแชมป์โลกปี 66 บางครั้งพวกเขาพูดคุยกัน แต่บางครั้งก็ไม่คุย บางครั้งบางช่วงเวลาพวกเขาเกลียดกันมาก แต่มันก็ลบล้างความรักความผูกพันที่พวกเขามีต่อกันไม่ได้ พวกเขายังต้องเป็นพี่น้อง และยังต้องรู้สึกรักกันอยู่ลึกๆ ไม่ว่าพวกเขาจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม ดังที่เราทุกคนได้เห็นในงานประกาศรางวัล BBC Sport Personality of the Year Lifetime Award เมื่อปี 2008 ที่แจ็คได้รับเกียรติเป็นผู้มอบรางวัลนี้ให้กับน้องชายของเขาเองบนเวที พร้อมกับกล่าวสั้นๆด้วยว่า Bobby Charlton คือนักบอลที่เก่งที่สุดที่ผมเคยเจอในชีวิต และเขาคือน้องชายของผม ความสัมพันธ์แบบทั้งรักทั้งเกลียดมันเป็นอะไรที่ทรมานและก็โรแมนติกไปพร้อมๆกันครับ มันเหมือนยาเสพติดขนานโปรดที่คุณไม่รู้ว่าจะเลิกหรือว่าเสพต่อดี ซึ่งในเคสของพี่น้องตระกูลชาลตัน พวกเขาไม่เคยหนีจากกันได้จริงๆครับ แจ็คเคยให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าเบื่อหน่ายกับบทบาทพี่ชายที่ต้องดูแลน้องชายนิสัย introvert ของตัวเองตลอดเวลาเมื่อวัยเด็ก แจ็คอยากจะออกไปเที่ยวข้างนอก อยากจะเข้าสังคม ขณะที่บ๊อบบี้ไม่ชอบอะไรแบบนั้นเลย และมันทำให้เขาไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่เลยแม้แต่นิดเดียว แต่ถามว่าแจ็ครักน้องของเขาไหม เขาก็รักแหละครับ เช่นเดียวกับบ๊อบบี้ที่เคยพูดเปิดอกว่าพี่ชายของเขาเป็นคนแข็งกร้าวที่ไม่เคยประนีประนอมให้ใคร และอาจจะใช้ปากพูดแบบไม่มีหูรูดในหลายๆ ครั้ง แต่เขาก็รักพี่ชายมาดนักเลงโตของเขามากเช่นกัน มันเป็นความรักของพี่น้องที่ไม่อยากจะโชว์ให้ใครเห็น ไม่แม้กระทั่งที่จะแสดงออกถึงกันและกันตลอดชีวิตของพวกเขาเลยด้วยซ้ำ และกว่าทั้งคู่จะเริ่มกลับมาเปิดใจเยียวยากันมากขึ้นในช่วงที่อายุปาเข้าไปถึงหลัก 7 หรือหลัก 8 มันก็เหลือเวลาให้ทั้งคู่น้อยเหลือเกินแล้วครับ แจ็คกี้ชาลตันถูกวินิจฉัยว่าป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมและก็มะเร็งต่อมน้ำเหลือง เขาเสียชีวิตลงในวันที่ 10 กรกฎาคม 2020 ก่อนที่บ๊อบบี้น้องชายของเขาจะถูกตรวจพบว่าป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมเหมือนกัน และเสียชีวิตในวันที่ 21 ตุลาคม 2023 หรือหลังจากที่พี่ชายของเขาตายไปแค่ 3 ปี ท่ามกลางความเสียใจของประชาชนชาวอังกฤษทั้งประเทศ และแน่นอนว่าบางทีนะครับ แจ็คกี้กับบ๊อบบี้อาจจะได้เจอกันที่ไหนสักแห่งหลังจากนั้น และรับรู้ได้ว่าพวกเขาทั้งสองคนรวมไปถึงคนรักรอบๆตัวเขาได้ทำทุกอย่างดีที่สุดแล้วเช่นเดียวกับบทสรุปชีวิตของพวกเขาที่นับว่าสวยงามไม่น้อยเลยทีเดียว มันอาจไม่ได้โรแมนติกสวยงามเหมือนกับผู้คนทั่วๆไป แต่ความรักก็คือความรักเลยครับ เราทุกคนก็ต่างอยากจะทำให้ดีที่สุด แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ตำนานและเรื่องราวต่างๆที่บ๊อบบี้และแจ็คได้มอบไว้ให้กับวงการฟุตบอล จะยังไม่เคยตายไปจากหัวใจของผู้คนครับ และเป็นเรื่องราวของสองพี่น้องสุภาพบุรุษและนักเลงโตที่แตกต่างกันสุดขั้ว แต่ไม่เคยตัดขาดกันได้เลยจริงๆ สักวินาทีครับ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ตามอัธยาศัยที่ช่องคอมเมนต์ That Football That Moment ลากันไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ